สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้เราก็อยู่กันในเอ่อ map TV DEFENSE ในเกม Roblox กันแล้ว แล้ววันนี้เราก็จะมารีวิว TV GIRL และก็ตัวใหม่ที่เข้ามา อ่า เข้ามาตอนตอนตอนไหนไม่รู้ คือเข้ามาเข้าเข้ามาตอนไหนไม่รู้แต่รู้อย่างเดียวมันมีตัวใหม่มาสามตัว แต่ผมสุ่มได้ตัวเดียวเนื่องจากผมเกลือเกินไปนะครับ เล่น map ไหนที่มันสุ่มได้นี่เกลือตลอดเลยไม่เคยจะได้ดีๆเลยนะ โอเคแล้วนอกจากนั้นก็จะมีเออ game pass นี่ game pass สองอันคือเงินคูณสองกับเออหอคอยเพิ่มห้า ห้าหอคอย แล้วก็หน้า ยู ไอ อันใหม่ครับว่า shop game pass แล้วก็ tower แต่ร้านค้าตัวนี้ยังใช้ได้นะเนี่ยเนี่ยใช้ได้ ใช่ เนี่ยแล้วตัวที่เราก็จะเอาไปรีวิวนั่นก็คือ TV GIRL แล้วก็เจ้าตัวนักมวยนั่นเองนะครับ ก็บอกเลยแล้วว่าจะมารีวิวตัวนักมวยกับเออ TV GIRL นะ แล้วนอกจากนั้นเออไม่ใช่ แล้วนอกจากนั้นเราจะไปเล่นเลเวลสองอีกด้วยเออเล่นเลเวลสองโหมด easy นั่นเองอันนี้ก็คือที่สุ่มนั่นเองนะครับทุกคน ที่สุ่มมันก็จะเป็นแบบนี้เลยก็คือ Titan TV Man อะไรไม่รู้ เออมันอ่านว่า เมกาทีวี ใช่ไหม ผมอ่านถูกปะเนี่ย ไม่รู้ แต่มันโอกาสแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เองอะ คือว่าน้อยมากๆ โอเคทุกคนเราก็จะไปเล่นเลเวลหนึ่งกันดีกว่า ขอเล่นเลเวลหนึ่งกัน โอเคทุกคน warp กันดีกว่า let's go โอเค ทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาเออในเลเวลไอ้ด่าน map เออด่าน ด่าน ด่านด่านเออด่านเลเวลหนึ่งโหมด easy เรียบร้อย เฮ้ย ตัวนักมวยมันบางถูกมากเลยแค่สิบห้าบาท แพงกว่าตัวเริ่มต้นมาห้าบาท ใช่แพงกว่าตัวเริ่มต้นมาห้าบาท ก็นั่นแหละ นี่แล้วเราก็อัพตันเรียบร้อยด้วย นี่ ก็ถือว่าโอเคนะ น่าจะพอเล่นต้นเกมได้อยู่ นี่ แรงอยู่นะ พูดให้ไม่ได้ว่ามันอ่อน มันแรงอยู่ นะ ถึงมันจะเออโอกาส drop แบบโอ้โห เยอะไปไหน โอเค มาดูกันนะครับว่าจะรอดหรือจะร่วง โอเค ต่อยไปเลยไอ้หนุ่ม อืมเรียบร้อยเรียบร้อยต่อย อืม สวยงาม ค่าอัพอยู่ที่เจ็ดสิบห้านั่นเองนะครับทุกคน วางเพิ่มมันน่าจะคุ้มกว่าเยอะเลยอะ หรือซอสแมนจะเอ๊ะซอสแมนอะไรล่ะโอ้ย ซอสแมนอะไรวะ เออทีวี ที่เออใช่มันก็ เออมันก็ชื่อทีวีซอสแมนเออช่างมันเถอะ ถือว่าผมพูดผิดแล้วกันนะ เจ้าทีวีซอสแมนอาจจะดีกว่า นิดนึงก็ได้ ถึงมันจะค่าพางแพงกว่าแต่ damage เนี่ยดีกว่าเยอะ นะ ผมว่าก็ใช้เออ TV Swordman นั่นแหละทุกคน ไอตัวมวยนี่ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้ แต่ว่า มันเท่ ก็ถือว่าโอเคนะก็เท่อยู่ ก็ไม่ถึงแบบไม่ถึงก็ไม่ถึงว่าแบบเออมันไม่เท่แล้วก็ไม่ใช่นะก็ถือว่าใช้ได้อยู่งั้นเราก็จะเร่งความเร็วกันเลยดีกว่าทุกคนเพราะว่าเออ เราจะรอรีวิวเจ้า TV GIRL กันนั่นเองนะครับเดี๋ยวเร่งความเร็วจนกว่าจะเออซื้อเอ้ยวาง TV GIRL ได้เลยกันโอเคทุกคนไป let's go โอเค ตอนนี้เราก็สามารถวางเจ้าเอ่อ TV GIRL ได้แล้วนะนี่ก็คือรูปร่างภายนอกของมัน ใช้ตุ๊กตาหมีเป็นอาวุธ ว้าว เป็นอะไรที่เก่งมากใช้ตุ๊กตาหมีเป็นอาวุธ มี damage เริ่มต้นห้าสิบวงสิบเอ็ด ตีหนึ่งจุดสี่ อัพร้อยแปดสิบ แพงแต่ลองลองจากไททันทีวีแมน มาดูกันว่าเจ้าซามูไรที่เราจะซื้อเป็นเอาไว้รีวิวคลิปต่อไปเนี่ยมันจะวางเท่าไหร่ อัพเท่าไหร่ เก่งหรือไม่ เราไปรอดูกันเลยนะครับทุกคนเราก็จะ อัพให้ตายแล้วจากนั้นก็จะขอตัดไปตอนจบเลยก็ได้มั้งแต่ถ้ามีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวเราค่อยกลับมาแล้วกันแต่ตอนนี้ดูนี่ ถ้าให้ผมเปรียบเทียบนะผมว่า Swordman น่าจะดีสุดเนี่ยเนี่ยเนี่ย damage Swordman เริ่มต้นสี่สิบใช่ไหม เนี่ยอ่าคือแบบ damage แบบ เนี่ยเท่ากันเลย damage ตอนแรกคือเท่ากันใช่ไหมล่ะแต่ถ้าเราอัพเนี่ยโอ้โหคนละเรื่องเลยนะ Swordman จะโหดกว่าสุดๆเลยอะ ทุกคนรอดูนะ รอดูรอดู เห็นไหมห้าสาม แรงเยอะ วงก็ใหญ่วงก็กว้างกว่าด้วย เออดีกว่านะครับ ก็ถ้ามีนี่ก็ใช้ Swordman เถอะทุกคนไม่ต้องใช้หรอกตัวนักมวยเนี่ยโอเคทุกคนงั้นเราก็จะขอตัดภาพเลยแล้วกันไม่เร่งหรอกความลงความเร็วเลยเนี่ย no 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 เราจะไม่ทำอย่างนั้นนะครับโอเคตัดภาพเลยดีกว่า หรือเร่งความเร็วดีงั้นเอาถ้าทุกคนกดไลค์เราจะเร่งความเร็วนะครับ กดไลค์ใช่ไหมอ๋อโอเคขอบคุณไปเร่ง โอเคตอนนี้เราก็มาแล้วจากนั้น เราก็มีเงินอยู่สองร้อยกว่ากว่าโอ้ เฮ้ยโคตรเท่โอ้ว้าว อยากเท่เออ โอเคเราเราก็จะมีเงินอยู่ทั้งหมดสองร้อย และคิดว่าผมจะทำอะไรล่ะใช่ รับประกันว่าได้เออตัวแปดเปอร์เซ็นต์นินจาทีวีแน่นอนดูนะทุกคนนินจาทีวี ดูนะดูนะ เป็นไงนินจาทีวี ใส่นวมนักมวยอืม ไป เราไปลงเอ่อเลเวลสองโหมด easy ดีกว่าทุกคน ไป พร้อมไม่พร้อมก็ไปกันเลยดีกว่านะครับ เหยียบเลยแล้วก็กระโดดเข้าแบบเท่ๆดูนะดูนะรับประกันว่าเท่มาก ไป เริ่ม ไปทุกคน warp กัน โอเคทุกคนถาม ฮะทำไมไม่มีหน้าวะ เออไม่เป็นไร ถามว่าทำไมเรามาอยู่ตรงนี้เหรอ ก็เอ่อตอนผมเข้าไปรู้ไหมมันเกิดอะไรขึ้นผม เล่นไปประมาณสิบไม่ถึงสิบ wave ประมาณแปดแปดแปด wave อะ ประมาณแปด wave มันค้าง ใช่ มันค้าง แบบมันไม่ใช่ค้างมันเป็น bug มอนไม่ออกจากฐาน และผมก็เพิ่งสังเกต มีสองอย่างที่ทำให้เรามาอยู่นี่ก็คือ monster ไอ้เจ้าพวก Skibidi อ่ะเออเดี๋ยวขอ warp แป๊บหนึ่งแล้วกัน โอเค ทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาในเออด่านเออด่านด่านด่านสองด่านด่านเลเวลสองแล้ว ตอนนี้เราก็ด่านมาเข้ามาในด่านเลเวลสองแล้วจากนั้น เราก็วางเจ้านักมวยแล้วก็เจ้า Swordman ก็สาเหตุว่าทำไม อ้าวแบตเหลือยี่สิบไม่เป็นไร สาเหตุที่เออเราต้องไปอยู่หน้าล็อบบี้ก็มีสาเหตุอยู่สองสาเหตุก็คือ มอนมันไม่ออกจากฐานใน wave แปด wave เก้านี่เลยผมจำไม่ค่อยได้แต่น่าจะเป็นแปดนะ หรือไม่งั้นก็เก้า แต่ให้เดาก็คงแปดนั่นแหละ นั่นแหละ ใน wave แปดเนี่ยมันไม่ยอมออกมาทำให้ เราต้องออก ใช่เราต้องออก และก่อนที่ผมจะออกผมก็เห็นว่าผมไม่ได้เอา Titan TV Man มา ใช่เราไม่ได้เอา Titan TV Man มาโอ้โห นั่นแหละ Titan TV Man ก็ไม่ได้เอามาแล้วมันเราจะไปรอดแล้ว โอเคทุกคนสำหรับ Titan TV Man มันคือตัวแบกของเราเลยเราก็เลยต้องเอามาแล้วกันนะครับ เราไปรอดู wave สิบกันดีกว่าว่า wave สิบเราจะเจอกับบอสหน้าตาเป็นยังไง มันจะเป็นแมงมุมที่อยู่เป็นส้วมที่มีหัวมีแม่มีขาแมงมุมแต่ใส่ห่วงยางหรือเปล่า ไปไปทุกคนเราไปรอดูกันที่ wave สิบกันเลยดีกว่าเพราะว่าผมยังไม่เคยเจอนะครับสำหรับเออบอสในเออด่านนี้นะฮะโอเคทุกคนไป เริ่มได้ โอเคมันไม่ใช่อย่างที่ผมคิดว่ามันไม่ใช่เออ ส้วมมีหัวมีขาแมงมุมอยู่ใส่ห่วงยางมันไม่ใช่ว่ะแต่มันเป็นปลาฉลาม เราจะเรียกมันว่าอะไรดีจะเรียกว่าเออ Shark Toilet แล้วกันนะ โอเค Shark Toilet ตายเร็วมาก ว้าว ก็ไม่ได้จะโหดอะไรขนาดนั้น โอเคทุกคนงั้นเราก็ขอ ขอเร่งความเร็วจนกว่าเราจะชนะเลยกันนะครับ เพราะว่ายังไงก็ชนะอยู่แล้วผมดูอย่างนั้นเนี่ยไอ้เจ้า Shark Toilet เนี่ยมันไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นมันไม่ถึงกับแบบ มันไม่ถึงกับแบบแบบโคตรของโคตรของโคตรโหดแบบเนี้ยอะไรเงี้ยเออมันไม่ใช่มันไม่ใช่ โอเคทุกคนงั้นเราก็จะเร่งความเร็วแล้วกันนะครับทุกคนโอเคไปเจอกัน บ๊ายบายครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ยังไม่ทันปิดคลิปเลยใจเย็นใจเย็น โอเคทุกคนเหมือนว่าผมจะประมาทเจ้า Shark Toilet มากเกินไปนะ โอเคแล้วเราก็มีเงินสองร้อยแล้วก็จะไปสุ่มกันนะครับ รับประกันว่านินจาแน่นอนโอ้โหนินจา โอ้โหนินจา โอ้ทุกคนมันเป็นนินจาที่เท่มากโอเค ถามว่าคลิปนี้เอ้ยเราได้อะไรมาบ้างก็ผ่านเลเวลสองแล้วก็รีวิว TV Girl ของเจ้านักมวยนะครับ เออทั้งหมดคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไม่งั้นผมจะไประเบิดบ้านของคุณนะครับ นะกดช่วยกันกด sub นะขอบคุณครับ